Yo, I ain't fearing for my team so they can acquire true. Yeah, trying to make it in life.
ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ นี้มาอยู่กับหน้าเดสก์ท็อป ของผมนะครับ เนื่องจากคลิป จัดห้องคอม อี พี ที่แล้วเราได้เกริ่นกันไว้แล้วนะครับผม ผมได้บอกไว้แล้วว่า เราจะมาลองใช้ จี ที เจ็ดสามศูนย์ มือสองของเราเนี่ยทดสอบเกมนะครับผม ว่าจะเป็น จี ที เอ วี เพจ สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ Valorant นะฮะ โอเคมาดูว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า จะเล่นได้แต่จะมีกระตุกหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม เกมแรก ขอเป็น จี ที เอ วี นะครับผม เราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ อ่า ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชม นี่คือการตั้งค่าของผมนะครับ ก็ระดับ ต่ำสุดเลยนะ ก็ลองเข้าไปดูในเกม เอฟ พี เอส ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ สามสิบ นะฮะ ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ยฮะ โอ้โห เล่นได้ลื่นๆเลยนะ สามสิบ เอฟ พี เอส สำหรับ จี ที เอ วี ของเรานะครับผม จี ที เจ็ดสามศูนย์ นะครับ มือสองครับผม เล่น จี ที เอ วี ได้ เอา <laughs> What
Oh, man.
ชนกูทำไมเนี่ย โอเค ถือว่าเต็มแมวนะผู้ชม เราลองขับรถดูดีกว่า ลื่นนะ ลื่นนะ ดู เอฟ พี เอส อยู่ที่ สามสิบ ประมาณนี้นะครับ ดูได้เลย ผมมาทำไมอย่าเพิ่ง
Franklin!
ไปกลิ้นโอ้โห
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy.
โอเคท่านผู้ชมเราลองขับรถดูนะฮะ
Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
ขับรถอย่างลื่นเนี่ย ดูดิ มันมีกระตุก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิด ปิด ปิดเพลงก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เออ ปิดเพลงไป ดูท่านผู้ชม ลื่นนะฮะ แต่ผมไม่แนะนำให้ปรับสูงกว่านี้นะ ว่าแหลกแน่เลย <laughs> เนี่ยผมเพราะว่าการ์ดจอมันเก่าแล้วเนาะ สำหรับ จี ที เจ็ดสามศูนย์ ก็ประมาณปรับ ต่ำๆสุดแหละดีแล้ว สามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส ก็ว่ากันไป ใครอยากแรงก็เพิ่มการ์ดจอเอาเนี่ย สำหรับใครไม่มีมีงบน้อยก็ประมาณนี้เอาละ เกือบชน โอ้โห ลื่นเนี่ย ดูดิ เจ๋งจัด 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 จัด เกือบแล้ว ขอโทษค่ะ หนูขอโทษแค่พี่ อันนี้ผมก็ซื้อใบขับขี่มานะ การขับรถ <laughs> เออ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ยุบแล้วมั้งเนี่ย ดูก็เจ็บนะฮะ โอ้โห เล่นได้ลื่นๆอะสามสิบ ไม่ขยับไปไหนเลยนะฮะ เอฟ พี เอส สามสิบ ลื่นๆอะ จี ที เอ วี อ๋อฮออ๋อฮออ๋อฮอเอาเรื่องว่ะ นี่มือสองเนี่ย จี ที เจ็ดสามศูนย์ มือสองนะฮะ จาก Shopee เอาเรื่อง เอาเรื่อง ลื่นจัดลื่นจัด ปาแรมผมตอนนี้ก็แปดกิกนะครับ ก็ เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ ก็พื้นที่ก็จะเต็มแล้ว <laughs> โอเค เกมต่อไปเลยครับ จี ที เอ ผลทดสอบนะครับสำหรับ จี ที เอ วี เล่นได้ครับผมดูฮะ จะไปต่อยโชว์เลย ลื่นฮะ สามสิบ เอฟ พี เอส โอ้ยสัตว์ต่อยผู้หญิงเหี้ยบัดเดียวตาย ก็ภาพ ก็ภาพก็รับได้นะสำหรับคอมยังไม่แรง ก็เกมต่อไปเลยครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมสำหรับเกมต่อมานะครับผมคือเพจสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ ตั้งค่านอกเกมผมตั้งเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นะ ในเกมครับผม นี่ครับผมตั้งค่า low หมดเลยนะครับ ตั้งต่ำหมดเลยนะ โอเคเราไปดูในเกมกันนะครับว่า <coughs> มันจะเตรียมแมวแวววับไหมสำหรับเพจนะฮะพอเข้ามาใน เกม เอฟ พี เอสก็จะ
Well, hello, good afternoon, everybody.
drop หน่อยนะครับผม
We should be uh, up and away in a few moments with our coverage, what I'm sure will be a fascinating game.
โอเคเข้าไปเล่นนะครับ ก็ถ้าเข้ามาเล่นก็ประมาณอยู่ที่สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ
There is an added sense of drama provided by the elements, actually. The rain has once more decided to appear at this most inopportune of moments, and it is heavy rain.
นี่ครับผมก็ เล่นได้ครับแต่ก็จะ มี ภาพกระตุก กระตุกเป็นบางจังหวะนะครับ
It does not dampen the atmosphere.
กระตุกเป็นบางช่วงนะ
The turnout here is
จังหวะนี้คาวาดี้ เปิดเข้ามาก็โอ้โหติดเซฟไปหนึ่งช็อตตรงนี้ฝนตกภาพก็กระพริบแผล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 บเลยนะฮะ
massive leap! Tries to get it forward quickly.
โอเคทางขวา ถามว่าเล่นได้ไหม
Well, the ball's come loose and the chase is on.
ก็ เล่นได้นะครับ แต่ก็จะมีกระตุกเป็นบางจังหวะนะ
Lindelof gets into the right position to intercept.
โอ้โห แย่งมาแบบนี้
Hits one!
ปั่น โอ้โหออก
Trying.
ก็
The outcome could so easily have been different.
นี่ครับผม เอฟ พี เอส ก็จะอัน อยู่ที่สามสิบ
Good effort, very good effort.
เอฟ พี เอสนี่ครับผม
He would have at least wanted to
จังหวะ cutscene ก็ replay ก็
make the keeper work, though.
อยู่ที่สามสิบ เหมือนกัน เพราะผม run อยู่ที่ สามสิบ นะครับ ข้างนอกเกม เล่นได้ไหมก็เล่นได้ ถามว่าเล่นลื่นไหมก็ไม่ประมาณนั้นนะครับ ไม่ขนาดนั้นนะ
Lindelof.
ก็จะมีกระตุกเป็นบางจังหวะตรงกลางสนามเนี่ยครับ
Fred. Shaw.
แล้วภาพก็จะแผลบแผลบแผลบบางช่วงก็
Shaw drives it forward.
อันนี้ปัญหาอยู่ที่อะไรผมไม่ค่อยทราบได้ นะครับ
Gets wrestled off the ball.
แต่ตอนที่เล่นไม่มีการ์ดจอ เอาการ์ดจอมาในการ์ดจอ
Fred
onboard อะ การ์ดจอซี
gets it back.
พี ยู อะ เล่นไม่
Could move up a gear here.
เล่นลื่นเลยนะ ไม่มีกระตุกแต่จะ
Good running with the ball. Can they build on it?
ไป lag ตรงช่วง lag ตรงช่วง cutscene เพราะมันไม่มีการ์ดจอเนาะเป็นการ์ดจอ onboard cutscene มา replay กระตุกชิบหายโคตร
There's no flag.
lag
Turns and goes back. Going for goal!
ตอนนี้มีการ์ดจอก็ก็จะกระตุกเป็นบางช่วงนะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ลื่นๆเลยนะ จะมีกระตุกเป็นบางจังหวะ
Cavani.
เฮ้ย เอา เรื่องนะ
Battles to win it back.
ที่การ์ดจอ
And that's the end of that.
มือสองนะครับเนี่ย
It all started well enough.
จี ทีเจ็ดสามศูนย์นะ ของมือสอง โอเค ก็ เอฟ พี เอส รันอยู่ประมาณนี้แหละ สามสิบ
I think that's offside.
สิบ เอฟ พี เอสนะฮะ
Yes, it is.
ภาพก็กระจึกกระตุกเป็นบางจังหวะเนาะ กระตุกเป็นบางช่วง ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้
Gets it upfield. Hoists it forward.
อารมณ์แบบ เล่นได้ครับ แต่ว่า กระตุก แต่ไม่กระตุกจนหัวร้อนขนาดนั้นนะ สำหรับผมนะ ก็ลองซื้อใครแบบ
Chip through. It's got through. Shapes to shoot!
ไม่ค่อยมีงบประมาณมีอะไรนะ ก็ลองซื้อเข้าไปเล่นได้นะครับ ตั้งค่าโลเอาก็นี่ครับ cutscene ไม่กระตุกนะ ดู สิ
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
cutscene replay ครับ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
สุดจัด นะ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ดูครับดูครับ ภาพก็ไม่ได้ ภาพ low ก็ไม่ได้ขี้หลีขี้ริ้วขี้หลีอะไรขนาดนั้น ครับผม อันนี้ก็เสียง จอยไม่เข้านะครับ สายจอยก็
A breakthrough goal, as you may have predicted, but not at the end most of us anticipated.
น่าจะเกือบพัง แล้วแหละ เนี่ยก็ แจ่มนะท่านผู้ชมนะ นี่นี่ G เจ็ด จี ที เจ็ดสองศูนย์เลยนี่ของมือสองจาก Shopee นะเว้ย เอาเรื่อง นะ
Keeper's got good distance on that.
โอเคครับผมก็สำหรับ เกมเพจนี้ก็เล่นได้ ปกตินะครับ ก็จะจะมีกระตุกเป็นบางช่วงก็เนื่องจากแรมผมแค่แปดกิกแรมก็มีส่วนนะ อาจจะมีส่วนไม่มากสำหรับการเล่นเกมนะครับ แรมก็แค่แปดกิก ส่วน ไอ ซาต้าผม เอส เอส ดี ก็ใกล้จะเต็มแล้วด้วย น่าจะมีส่วนกับอาการเหล็กนี้ด้วยนะครับ ก็ ไปต่อเกมต่อไปกันเลยครับ Valorant เกมนี้ก็ผ่านครับ สวยๆเลยไป โอเคครับผมท่านผู้ชม เกมต่อมาคือ Valorant นะฮะ ก็ Valorant นี่ผม ปรับระดับปานกลางเลยนะ ที่ก็วิ่ง หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ ระดับปานกลางของ Valorant อันนี้ยังไม่ได้เข้าสู่โหมดเกมนะ เราเข้ามาดูโหมดฝึกซ้อมกันก่อน กดไม่มีแหลกไม่มีกระตุกกระแตกกระตกกระโถนี่วิ่งร้อยทุย อย่าตกใจวิ่งร้อยอ่ะ เอฟ พี เอส วิ่งร้อยกว่าครับ ปานกลาง ก็เกมนี้ก็ไม่ค่อยกินสเปคมากนะ แต่ว่าตอน เอ่อไม่มีการ์ดจออย่างเดิมแหละ ก็ ใช้ ซี พี ยู การ์ดจอ ซี พี ยู อ่ะ โอ้โห กัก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 ตุกชิบหายเนี่ยวิ่งร้อยกว่าท่านผู้ชม แล้วลองไปเปิด เปิดให้หมดเลยนะ นี่เปิด ลองเปิดนะครับ ระดับปานกลาง กูเปิดหมดเลยเนี่ย โอเค เอฟ พี เอส ก็จะ drop นะครับ เหลือ สามสิบ ก็แนะนำว่า อย่าเปิดเลยดีกว่าแบบ <laughs> ปิดดีกว่าฮะ แบบนี้ก็เล่นได้ลื่นๆนะฮะ เพราะว่าการ์ดจอเรามันไม่ได้ เทพ โคตรเทพอะไรขนาดนั้นครับประมาณนี้ก็แจ่มแมวแวววับแล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่ระดับปานกลางลองปรับระดับโลนะครับปรับระดับต่ำดูนะครับ โอเคดูต่ำเนี่ย ต่ำนี่ <laughs> ขนาดกลางยังวิ่งร้อยกว่าต่ำจะเหลืออะไรฮะ ดูสิครับเก้าสิบขึ้นนะ ไม่ต้องห่วงครับผม แต่ผม กลางกว่าผมชอบอ่ะ ชอบแบบมันลื่นแบบภาพสวยๆลื่นๆเนี่ย โอเคแล้วเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าฮะ โอเคเข้ามาในแมตช์เกมนะครับท่านผู้ชม ก็ ลื่นๆเลยนะสำหรับ Valorant โอเคแมตช์นี้ เล่นให้ดูสัก นิดนึง นี่ศัตรูอยู่ B เนี่ย โอ้ย B เพื่อน B เสียวว่ะ ตายหนึ่งครับผมโอ้โห เยอะเกินนะฮะดู ครับจังหวะโคตรลื่นนะท่านผู้ชมนะ
Last player standing.
หาว่าไปนะครับ เอาเหลือคนเดียวแล้วทีมเรา ลื่นมากครับสำหรับ Valorant อันนี้ระดับปานกลางนะครับยังลื่นขนาดนี้
Spike planted.
No charges left.
ปรับโลแน่นอนครับลื่นปื๊ด สบายครับ Valorant จี ที ยังเล่นได้นับภาษาอะไรกับ Valorant นะครับ โอ้โห เป็นไง จี ที เจ็ดสามศูนย์ จี ที เจ็ดสามศูนย์ มือสองจาก Shopee
Stand down.
โอ้โห โอ้โหหนึ่งสามมึงไหวปะเนี่ย เพื่อนไหวหรือเปล่า นายไหวปะเนี่ย โดนแล้ว อุ้ย เจ๋งว่ะ
Sova removed.
โดนไหลหลังเรียบร้อยครับแมตช์นี้ก็แพ้ไป โอเคเล่นให้ดูอีกสักนิดสักหน่อยนะฮะ สำหรับ Valorant ว่ามันลื่น
Sage, we are the perfect pair.
ปื๊ดขนาดไหน
You give life.
ปืนนี้ดีกว่า
I take it.
แล้วก็สักนิดหน่อย นี่ครับลื่นจัดลื่นจัดสลับปืนไม่มีกระตุกสลับมีดมากระตุก ไม่มีแก๊ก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  อันนี้ไม่ได้อวยนะครับมันเรื่องจริง เพราะว่า ผมว่าผมถือว่าผมคุ้มนะ สำหรับงบ สองพัน ของผมเพราะ
There.
ผมไม่มีตังค์
There.
มีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับ
Barrier created.
โอเค
Reloading. Many enemies mid.
Rame, rame, rame.
อ่ะอ่ะ โอ้ยโดนกูเฉยเลย
Reloading.
Cutting their vision.
โอ้ เห็นเห็นนะฮะ
Backstep.
อย่าอย่าอย่าพูดอะไรนะ ตายครับผม สวยงาม เพื่อนวิ่งล่อ อีกสามคนเหรอ ไหวไหมเนี่ย โอเคครับ ค่อยๆค่อยๆ ทันไง โอ้
Last player standing.
กูโดนตกใจโดนหลอยข้างนะท่านผู้ชม
Spike planted.
โอเคเนาะสำหรับเกมนี้ก็ลื่นๆเลยครับผม อือฮึถือว่าเจ็บแมวมากครับ จี ที เจ็ดสามศูนย์ โอเคเล่นได้ครับสำหรับเกมนี้
Feeling sight.
โอเคครับผมท่านผู้ชมสรุปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ จี ที เจ็ดสามศูนย์ นี้ เล่นเกมได้สบายเลยนะครับ ปรับโลนะ ปรับต่ำๆ เล่นเกมได้แน่นอนนะครับผม ก็เป็นการ์ดจอมือสองจาก Shopee นะครับ ในราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท กูไม่ได้ เขาไม่ได้จ่ายนะ กูไม่ได้ขายด้วย เขาถ้าอยากซื้อไปซื้อเอาเองนะ <laughs> ก็สามารถเอามาเล่นในยุคช่วงโควิดได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีงบเหมือนผมนะ ผมก็มีตังค์อยู่แค่ สองพัน นะครับ ก็ สองพัน บาทก็เล่นไปก่อนนะ อะไรอย่างงี้ก็อย่าไปปรับสูงเกินกว่าโลนะ อย่าไปปรับสูงเกินนะครับ มันเล่นไม่ได้แน่นอน แหลกแน่นอนนะครับ ดูจากเพจและจากเพจผมได้นะ ก็มีกระตุกเป็นบางช่วงนะครับ ก็ จี ที เจ็ดสามศูนย์ นี้ ถือว่าแจ่มแมวครับใช้ได้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บโอ้หอนทองแบบว่า